ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านคุณโยมมองโลกในแง่ใด มองโลกในแง่ดี หรือมองโลกในแง่ร้าย หรือมองโลกกลางๆมองโลกอย่างไร บางคนก็มองโลกในแง่ดีนะ ก็จะเห็นเป็นโดนัทใช่ไหม ถ้าบางคนมองโลกในแง่ร้ายก็จะเห็นแค่รูโหว่ของโดนัทอะไรอย่างนี้ หรือบางคนมองโลกกลางๆ ก็คือไม่ใช่ดีจนเกินความเป็นจริง และไม่ใช่ร้ายจนเรียกว่าโหดร้ายเกินไป หรือบางคนมองโลกว่าโอ้โลกนี้มีแต่ความเศร้า หรือบางคนมองโลกโลกนี้มีแต่ความสุข หรือสุขปนเศร้าคละเคล้ากันไป หรือโลกนี้มีแต่ทุกข์ มองอย่างไงก็แล้วแต่ ก็ขอให้มันได้เกิดปัญญาเถิด ขอให้ใจเราได้เรียนรู้เถิดว่าไม่ว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไร ขอให้มีแสงของปัญญา นำใจต่อไป อย่าให้มองแล้วมืดบอดแล้วไปต่อไม่ได้อย่าไปมองอย่างนั้น มองให้มันเกิดปัญญานำพาชีวิตต่อไปได้ มองแบบนี้จึงมองด้วยความเข้าใจและเราจะเห็นว่าทุกอย่างนั้นมันไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอดโดยเฉพาะใจของเรายิ่งไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงเรรวนไปมาอยู่ตลอดเวลาเห็นแบบนี้เห็นแบบนี้เห็นมุมนั้นเห็นมุมนี้เห็นแล้วแต่บางวันบางทีเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอดเวลา มันไม่แน่นอนดังนั้นจึงต้องทำใจให้มันมีปัญญา ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของความไม่แน่นอนทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งเศร้าทั้งพอใจเสียใจใดๆก็แล้วแต่ เห็นมันให้เกิดปัญญาด้วยความเข้าใจ ให้มันเกิดปัญญาและนำพาชีวิตตนเองต่อไป ได้ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในใจหรือในชีวิตที่ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้ได้นะ จนมันไม่ยอมอะไรเลยในความเป็นจริง ดังนั้นมองให้มันเกิดปัญญาละกันมองให้ถี่ถ้วนมองให้รอบ และมองเพื่อพัฒนาต่อไปให้ใจเรานั้นมันดียิ่งกว่าเดิมจากการฝึกใจเป็นตั้งต้นเป็นพลังเป็นบาทฐานเช่นการเดินจงกรมหรือการนั่งสมาธิ เป็นการยกใจให้ดีขึ้นและยกมุมมองเราให้เข้าใจเข้าถึงโลกตามความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น ด้วยปัญญาของเราที่เกิดขึ้นมานั่นแหละ สมาธิยกใจขึ้นมาได้สมาธิปรับมุมมองของใจของเราขึ้นมาได้ให้เราได้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงที่เรานั้นมีกำลังจิตขึ้นมาเป็นลำดับสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร